ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มา เล่น Collector นะครับ ชีวิตอันสงบสุขของ Collector ที่ สงบสุขแหละ ก็ นี่เป็นร้านค้าของ Collector นะครับ
10 seconds later.
ถึงแล้วนะครับ
Oh, you are shy.
ก็
Have a look. Have a look.
สามารถซื้อแผนที่ หรือของจะเป็นจากนี้ได้นะครับ เนี่ยแผนที่ครับ
Good luck then. I am sure this will be a most productive partnership.
พอเราไป หาของเสร็จแล้วเราก็สามารถขายที่นี่ได้นะครับ เนี่ยของที่ผมเก็บมานะครับ ยังไม่ขาย รอให้มันครบ คอลเลกชันก่อนเดี๋ยวค่อยขาย จะได้เงินเยอะกว่าหลายเท่าเลย
You could not.
ตัวเราตามหลังมาวะเหี้ยหมา ไอหมาเหี้ยนี่ ไอเหี้ยหมาหัวควาย นี่นะว่าไปหา ดอกไม้กันดีกว่า มีให้ โหโคตรไกล1.2.3 จุด มี3จุดนะครับ เดี๋ยวไปจุดนี้ก่อนเลย ชีวิต Collector ก็สงบสุขดีไม่ต้องไปยิงอะไรกับใครเท่าไหร่ครับ ไม่ต้อง เหมือน Bounty Hunter หรือ Trader ที่ต้อง มียิงบ้างนิดหน่อยครับก็รวมๆแล้วก็สงบสุขดี สงบสุขดีครับผม Player อื่นก็มารบกวนเรา ได้ครับ แต่ว่าไม่เสียหายอะไรเราก็แค่ตายไปก็ของก็ไม่หาย ไม่เหมือน trader ที่เวลาเรา ส่งของแล้วแบบ แล้วมีคนมาทำลาย ของเราเราก็เสียเวลาฟรีไป เสียของด้วย ไก่จังวะ ก็ถึงแล้วนะครับ Collector จะมีของที่ต้องซื้อคือ อันนี้เป็นที่ตรวจจับเหล็กนะครับ ไว้แบบ หาของที่ต้องขุด ต้องใช้พวกแต่นี้เป็นดอกไม้เลย เก็บได้เลย ไม่ต้องขุด เวลาเราแบบ ขี่ม้าผ่านอะไรเงี้ยครับ กดโฟกัสไปด้วยนะครับ จะได้เห็น ของสีทองเป็นสะเก็ดสีทองลอยออกมาครับ เป็น เผื่อเจอฟุกๆพวกของ collector ไปจุดต่อไป โอ้โห โคตรไกลเลยสัตว์เลย ไปนี่กัน
10 seconds later.
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหลอยเลยสัตว์มึง เฮ้ยอะไรแบบนี้ไงนี่ไงที่ผมบอก เจอแบบฟุกๆโอ้อะไร ยิงแม่ง อะไรหวีเหรอ เราได้ หวีนะครับแปลง
Oh shit. Here we go again.
โอ้โอ้ยบินอีกแล้วเออ
10 seconds later.
เฮ้ยใครเห็นวะ เห็นเหตุการณ์เหรอเราอะ ไปไหน มานี่มานี่มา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 ลุง ไอ้เหี้ยกดผิด โอ้หัวแตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มึงถามกูใส่หน้ากากทำไมใช่ไหม แล้ว ครับเปิดโฟกัสวิ่งวนไปเนี่ยเจอแล้ว ทานตะวันนี่หว่า ไม่ใช่ เอ๊ะเหมือนทานตะวันเลยเว้ย ช็อกโกแลตอะไรนะ อ่านไม่ทัน จุดต่อไปตรงข้ามเลย วาร์ปไปแล้วกัน อุ้ยใครวะเมื่อกี้ โอเค มีของวะเนี่ย
Hey, what's your business with that mask?
ไม่มีนะ
Hey, I suppose you're putting that on 'cause you're awful shy, ain't
เอ้ยมึงคุยในหน้ากากกูวะ ทำไมอะทำไมอะต้องใส่หน้ากากหนักกว่าพ่อมึงเหรอสัตว์ ที่นั่นใครวะ ตายสัตว์เสือกไอ้เหี้ย มึงทำไมอะทำไมวะ ตำรวจมึงคิดว่ามึงเก่านะเหรอวะตำรวจมึงเป็นตำรวจมึงคิดว่ามึงเก่าเหรอ สัตว์กูไม่จบเนาะไอ้สัตว์มึงยิงกูตายเหรอมึงกล้าดียังไง เดี๋ยวใช่ไหมโหควายยิงกูเหรอเมื่อกี้ ไปดีกว่าพ่อมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ ตายสัตว์ตาย ตายกูตายเนี่ยตายตายตายอ่ะ ก็ถึงแล้วนะครับ ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้อยู่ไหนวะ มานี่เดี๋ยว มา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  อยู่ไหนวะหาไม่เจอ โอ้โหเจอแล้ว ทิมตาจะบอด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาชีพ collector ก็ สงบสุขดีใช่ไหมล่ะเดี๋ยวใช่ไหมโหควายยิงกูเมื่อกี้ สำหรับใครที่ต้องการแบบ ขับม้าเล่นขับม้าเลยวะขับม้าเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกที่ สุดยอดไปเลย